ทริคการใช้งาน iOS 18 อันไหนน่าเล่นบ้างเราไปดูกัน เริ่มต้นทริคแรกนะครับคือไฟฉายหลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าไฟฉายสามารถที่จะปรับได้นะครับทั้งความสว่างนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับนี่จะเป็นแบบ beam ไปเลยนะครับยิงไกลๆนะครับหรือว่ายิงเป็นวงกว้างก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับโดยรุ่นที่สามารถใช้งานได้นะครับก็คือ iPhone 14 Pro ขึ้นไปนะครับ 15 Pro 16 Pro นะครับรุ่น Max ใช้งานได้เลยนะฮะและเมื่ออัพ iOS 18 มานะครับเราจะเห็นว่าตอนที่เรากดปุ่มต่างๆเนี่ยจะมีการบุ๋มไปตรงหน้าจอนะครับเห็นไหมกดปุ่มไหนนะครับตรงบริเวณหน้าจอก็จะมีการบุ๋มๆลงไปด้วยนะครับเป็นเอฟเฟกต์แบบใหม่ที่ขึ้นมาใน iOS 18 ใหม่นี่เองต่อมาคือการ Lock แอปและซ่อนแอปครับ iPhone สามารถทำได้แล้วนะครับ iOS 18 ครั้งนี้สามารถอัพได้จากตัวของ iPhone XS นะครับ iPhone XR เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการ Lock แอปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นแอป Zoom แล้วกันนะ ผมอยากล็อกนะครับ ผมก็สามารถที่จะจิ้มค้างไว้นะครับ และเลือกที่ต้องใช้ Face ID ครับ เมื่อคุณกดมานะครับ เราก็เลือกที่ต้องใช้ Face ID ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งนะครับที่มีการเข้าใช้ Zoom นะครับ ก็จะต้องสแกนหน้าด้วย นี่เข้าปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการสแกนหน้านะครับเพื่อเข้าสู่การใช้งานแอปพลิเคชันนี้ แต่ว่าแอปอื่นนะครับที่ใช้งานก็จะไม่ต้องใช้ตัวของ Face ID สแกนนะครับแบบนี้เป็นต้นนะ แต่การ Lock แอปแบบนี้แอปยังแสดงบนหน้าจอครับ ถ้าคุณต้องการให้แอปซ่อนไปเลย ไม่แสดงในหน้าจอนะครับ คุณสามารถที่จะกดจิ้มค้างแบบนี้ครับ เลือกที่ต้องใช้ Face ID และเลือกที่ซ่อนและต้องใช้ Face ID นั่นเองครับน้องๆชอบมาแอบเล่นเกมเครื่องเรานะฮะก็กดซ่อนไปเลยครับแอป ROV ก็จะหายไปจากหน้าจอเลยครับ ในส่วนของการแจ้งเตือนทั้งเสียงทั้งข้อความไม่แจ้งเตือนนะครับ และใน Setting ก็จะหาตัวแอปนี้อาจจะไม่เจอก็ได้นะ แต่อาจจะมีบางส่วนนะครับที่ไปโชว์ใน Setting ก็มีเป็นไปได้นะครับ อันนี้ Apple บอกไว้ ดังนั้นเนี่ยใน Setting อาจจะไม่ได้ซ่อนได้ 100%ครับ ทีนี้อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าตัวแอปพลิเคชันหายไปไหนนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่หน้าสุดท้ายครับ จะเขียนว่าซ่อนอยู่นะครับ ตัวเนี้ยคือแอปที่หายมานะครับ จะเป็น hidden app มา คุณต้องสแกน Face ID ก่อน มันถึงโชว์มานะครับ เห็นไหมแอปก็จะโชว์มานะครับ ในส่วนตรงนี้คุณก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ ซึ่งตอนกดเข้ามาในตัวแอปเนี่ยก็จำเป็นต้องสแกนหน้าอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการใช้งานนะครับ หรือจะใส่รหัสไปก็ได้นะ ถ้าสมมติว่ามันหา Face ID ไม่เจอ คุณก็สามารถกดใส่รหัส เพื่อเข้าสู่ตัวเกมหรือตัวแอปนั้นได้ครับ ถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะถูกซ่อนใหม่เหมือนเดิมนะครับ คุณก็ต้องกดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันกลับมาสแกน Face ID ทุกครั้งนะครับ เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนใช้ iPhone จะได้แบบว่าซ่อนแอปบางอย่าง ไม่อยากให้คนรู้ได้ ใครที่ซื้อ iPhone 16 Series แล้วนะครับ อย่าลืมปกป้องตัวเครื่องด้วยเคสจาก CASETiFY ครับ สีสันต่างๆนะครับ ครั้งนี้เขามีให้เลือกมากมาย และเคสกันกระแทกรุ่นใหม่ครับ ที่สามารถใส่สายคล้องคอคล้องมือได้ในตัวเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติม กันกระแทกได้ดีมากๆครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันในคลิปหน้า อย่าลืมปกป้อง iPhone ที่คุณรักด้วยเคสจาก CASETiFY ต่อมานะครับ แต่เดิมเนี่ยเรามักใช้ตัวของ wallpaper แบบเบลอนะครับ คือในหน้า Lock Screen เนี่ยก็จะเป็น wallpaper แบบชัดปกติแหละ แต่ถ้าเกิดว่าในหน้าที่เป็นตัวของแอปพลิเคชันต่างๆ Home Screen นะครับ เราจะใช้แบบเบลอเพื่อให้มันเห็นตัวของไอคอนต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในครั้งนี้คุณสามารถที่จะให้ตัวของ wallpaper ฉากหลังเนี่ยมันชัดได้ เพราะว่า เราสามารถที่จะปรับเคลื่อนย้ายตัวแอปพลิเคชันได้ตามความสะดวกเลยครับ แบบนี้นะฮะเราอยากเห็นหน้าน้องแมวผมเนี่ยคุณก็สามารถที่จะปรับตัวของไอคอนต่างๆนะครับได้ตามใจเลยนะครับอยากจะวางตรงไหนนะครับเลื่อนลงมาให้มันไม่บังตัวของน้องแมวผม ก็สามารถทำได้เอาวางไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ ให้มันจ้องหน้าคุณเต็มๆแบบนี้ก็ทำได้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่ผมว่ามันก็เป็นไฮไลท์หนึ่งนะที่คุณสามารถที่จะปรับแต่งตัวของเดสก์ท็อปนะครับหรือว่าตัว home screen คุณได้แบบหลากหลายมากครับและนอกจากนี้เนี่ยคุณยังสามารถกดแก้ไขได้นะครับว่าจะเป็นการเพิ่ม widget หรือว่ากำหนดเองนะครับอย่างกำหนดเองเนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะว่าอยากให้ตัวของ ไอคอนต่างๆ เป็นแบบโทนไหนครับโทนสว่างโทนมืดนะครับหรือว่าจะเป็นปรับแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถปรับตัวของ wallpaper นะครับให้เป็นแบบสว่างนะครับหรือเป็นแบบ dark theme มืดๆแบบนี้ก็ทำได้ ปรับไอคอนได้นะครับว่าให้ไอคอนเนี่ยใหญ่เต็มตาเลยนะครับโดยที่จะตัดตัวของเทคหรือตัวอักษรออกไปนะครับอ่ะก็สำหรับใครที่อยากได้ไอคอนใหญ่ๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับและรวมถึงถ้าเกิดว่าเรามีการคุมธีมนะครับเช่นตัวอย่างของผมใช้เคสสีแดงใช่ไหมเราอยากคุมธีมนะครับให้ตัวของตัวไอคอนต่างๆเนี่ย นี่นะปรับสีนะครับตามที่เราต้องการได้เลย อยากให้อมแดงๆหน่อย นี่แบบนี้นะครับผมก็ทำได้นะครับ ตัวของไอคอนนะครับก็จะอมเป็นสีที่เราต้องการได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครต้องการที่ไอคอนให้เหมือนกับตัวของสีเคสเรานะครับ หรือว่าอยากใส่สีเขียวเหนียวซับเนี่ยอยากให้ตัวของไอคอนเป็นสีเขียวเหนียวซับเหมือนกันนะครับ คุณก็สามารถปรับตรงนี้ได้ แต่ว่าเราจะเห็นว่าไอคอนทั้งหมดเนี่ยจะถูกย้อมสีเป็นสีนั้นๆเลยนะครับ จะไม่ได้เป็นไอคอนที่เป็นสีตามปกติแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน และการทำงานของการกดแช่ที่ไอคอนต่างๆ ก็ทำได้มากขึ้นนะครับ เช่นผมกดแช่ที่ Spotify นะครับ คุณสามารถที่จะกดค้นหาเพลงได้เลยนะครับ หรือว่าเล่น track ล่าสุดนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาเล่นได้แบบนี้นะครับ และรวมถึงนะครับเรายังสามารถใช้เป็น widget ได้ด้วย บางแอปพลิเคชันโดยเฉพาะแอปพลิเคชันใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถใช้เป็น widget ได้นะครับ คือตรงนี้เห็นไหมเราปรับเป็น widget นะครับ มันจะโชว์ขึ้นมา เป็น widget แบบนี้คล้ายๆฝั่ง Android นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในหน้าแรกแล้วนะครับ ไม่อยู่ในหน้า Lock Screen แล้ว จะมาอยู่ในตัวของ Home Screen รวมกับตัวของแอปพลิเคชันต่างๆ แบบนี้เลยนะครับ และเรายังสามารถใช้ widget แบบกว้างเลยนะครับ ก็เต็มความกว้างเลยเห็นไหมก็จะแสดงข้อมูลของเพลงต่างๆมานะครับ แสดงข้อมูลในแอปพลิเคชันนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยในแอปพลิเคชันบางตัวนะครับที่อาจจะมีการแบบสต็อกนะครับที่มีการโชว์ตลอดเวลา หรือว่าจะเป็นการแจ้งเตือน notification ใหม่ๆของแอปพลิเคชันโซเชียลเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ไม่ทุกแอปนะ แล้วแต่นะครับว่าจะเป็นแอปพลิเคชันตัวไหนที่รองรับการใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับตำแหน่งปกตินะครับได้ตามความต้องการเลย ดังนั้นผมอยากให้หน้าหน้าหนึ่งเป็น widget เลยผมก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่วางตำแหน่งได้ตามที่เราต้องการเลยครับ อยากวางไว้ตรงนี้นะครับด้านบนหรือว่าเฉพาะด้านล่างเนี่ยให้โชว์ตัวของ background ด้านบน มันก็สามารถทำได้อย่างยืดหยุ่นมากๆ บน iOS 18 นี้ครับ ฟังก์ชันการ swipe นะครับหรือว่าการลากนิ้วบนภาษาไทยทำได้แล้วบน iOS 18 นะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยคือแต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยผมใช้ฟีเจอร์นี้ค่อนข้างบ่อยบน Android นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเราก็ใช้กันบ่อยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นคำว่าสวัสดีนะครับ คุณก็สามารถลากนิ้วแบบนี้ได้ครับ เห็นไหมสวัสดีนะครับ ทดสอบ เห็นไหมรวดเร็วไหมเร็วจัดเลยนะครับ สามารถใช้งานได้เทคโนโลยีที่พิมพ์ยากๆนะครับ เทคโนโลยี ปุ้มเดียวเลย จับนิ้วเนี่ยวางบนหน้าจอลากได้โดยที่ไม่ต้องยกนิ้วเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยอาจจะมีคนถามว่าแล้วถ้าเกิดพิมพ์แบบนี้คำที่เป็นแบบคำพูดกันง่ายๆนะครับคำภาษาคาราโอเกะสามารถใช้งานได้ไหมคำวัยรุ่นใช้งานได้ไหมได้นะ เช่นคำว่าหวัดดีนะครับหวัดดี ขึ้นเป็นหัวปีเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่หวัดดีเห็นไหมครับได้นะครับใช่ใช่ได้ไหมใช่เห็นไหมได้นะครับดังนั้นคำที่เราใช้บ่อยที่เราเคยพิมพ์นะครับมันก็จำไว้นะครับแล้วคุณสามารถพิมพ์แบบนี้ได้และไม่ใช่ว่าคำสั้นๆนะครับคำยาวๆก็พิมพ์ได้นะครับเช่นแบบเห็น ผู้ชายคนนั้นปะ เฮ้ยมาทั้งประโยคเลยอะเป็นไงกินข้าวยัง เป็นไงง่ายขึ้นเยอะครับดังนั้นเนี่ยฟีเจอร์นี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องยกนิ้วออกจากหน้าจอ อีกฟีเจอร์นึงที่ทำได้นานแล้วนะครับแต่ก็อยากจะบอกกันนะครับคืออีโมจิบางตัวเนี่ยก็สามารถที่จะ ค้างจะค้าง อีโมจิบางตัวเนี่ยก็สามารถที่จะโชว์ได้นะครับแสดงได้ว่าเป็นสีต่างๆนะครับเช่นความหลากหลายทั้งสีผิวนะครับอยากเป็นคนสีเข้มหน่อยนะครับอยากเป็นคนสีเหลืองนะครับหรือว่าอยากจะเป็นคนผิวขาวเราก็สามารถจะปรับตัวของอีโมจิได้นะครับโดยที่การกดแช่ค้างไว้นะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็เลือกไปเลยนะครับแต่ว่าบางอันเนี่ยก็จะไม่มีนะครับก็จะเป็นอีโมจิตามปกตินะครับไม่ได้มีให้ใช้งานทุกอันนะกลับมาที่หน้า Lock Screen อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็สามารถปรับ widget ได้นะครับว่าจะให้ widget เพิ่มเติมอย่างไรนะครับรวมถึงตัวของ widget ด้านล่างเนี่ยไอคอนด้านล่างที่เป็นไฟฉายกับกล้องนะครับในครั้งนี้ก็สามารถปรับได้แล้วนะครับเราไม่ใช้ตัวของไฟฉายนะครับเราอยากได้เป็นเครื่องคิดเลขนะครับสำหรับคนใช้บ่อยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเปิดแอปต่างๆก็สามารถใช้งานได้นะครับการสแกน QR code เนี่ยบางคนใช้งานสแกน QR code บ่อยนะครับก็เปิดสแกน QR code ฝั่งนี้นะครับหรือเช่นการเปิดปิด cellular นะครับการเปิดปิด hotspot นะครับก็สามารถทำงานได้กล้องการแปลภาษา เนี่ยครับค่อนข้างหลากหลายนะครับฝั่งนี้ผมเปิดเป็น hotspot ก็ได้นะครับผมต้องการที่จะเปิด hotspot นะครับเราก็จิ้ม แช่ไว้ hotspot ก็จะเปิดแล้วนะครับไม่ต้องปัดจากด้านบนลงมานะครับถ้าปิดก็กดแช่ไว้นะครับการสแกน QR code นะครับกดแช่ไว้ก็จะสามารถที่จะสแกน QR code ได้เลยนะครับโดยที่ผมลองดูนะครับฟีเจอร์เหล่านี้ผมล็อกใหม่นะครับแล้วผมปลดล็อกปิดตัวของ Face ID ไว้นะครับแล้วผมลองจิ้มดูก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับตรงนี้ Hotspot ได้ไหม Hotspot ก็ได้นะครับทีนี้ถ้าผมลองตัวของเปิดแอปนะครับหรือตัวอย่างเราสามารถเข้าสู่แอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับเซตได้ทุกแอปพลิเคชันนะกดแช่ไว้นะครับก็จะเข้ามาเช่นอันนี้เป็น photo นะครับหรือว่าเป็นรูปภาพนั่นเองครับทีนี้คนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดว่าตัวเครื่องล็อกอยู่แหละแล้วคนอื่นจะเข้ามาเลยได้ไหมไม่ผ่าน Face ID หรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลองกดดูมันไม่ถาม Face ID ใช่ปะอ่ะผมลองปิดดูนะครับปิด Face ID ดูแล้วกดเปิดแอปพลิเคชันครับ นี่ถาม Face ID นะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าการใช้งานจะมีคนอื่นที่ไม่ประสงค์ดีนะครับ เห็นเครื่องวางอยู่แล้วแอบเปิดได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะ ต่อให้แอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้เซตตั้งค่าการเรียกใช้ Face ID ไว้ในตัวของ Home Screen นะครับเขาก็จะถาม Face ID ทุกครั้ง เหมือนกับการต้องปลดล็อกตัวเครื่องในการใช้งานแอปพลิเคชันทุกครั้งนั่นเอง ข้อต่อมาคือใน Photo หรือว่ารูปภาพนะครับ ผมเรียกว่าฟีเจอร์บ้านแตกแล้วกันนะฮะ โดยที่เราสามารถที่จะไล่มาด้านล่างนะครับ iCloud เต็มด้วย เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ scroll ลงมาเนี่ยเราจะเห็นถึงวันต่างๆนะครับอัลบั้มที่เราสร้างไว้นะครับหรือว่าผู้คนได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเนี่ยคุณมีแฟนมานะครับมา scroll เครื่องคุณดูไล่ออกมาด้านล่างแบบนี้โอกาสบ้านแตกสูงมากนะครับแต่ว่ามันก็พอมีวิธีแก้อยู่บ้างนะครับ อย่างไรเรามาดูกันครับสมมุติเนี่ยผมกดดูรูปผมเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับว่ามีรูปผมขึ้นมานะครับแบบนี้เป็นคนนี้นะครับแล้วก็มีการทำเป็นตัวของ slide show ให้ดูแบบนี้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าเราไล่ดูเรื่อยๆ คุณก็เจอคนมากมายที่ขึ้นมาในตัวของเครื่องคุณนะครับ ยิ่งคุณถ่ายไว้เยอะนะครับ ก็ยิ่งขึ้นมา แก เธอ นี่ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะ ก็อาจจะมีความบ้านแตกได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เมื่อคุณกดเข้าไปในหน้าของคนคนนั้นนะครับ และเลือกที่จุดๆๆครับ มันจะเลือกได้นะครับว่าแนะนำให้น้อยลงนะครับ หรือว่าซ่อนคนนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการซ่อนคนนี้ไปเลยนะครับ คนคนนี้เนี่ยก็จะไม่มาโผล่ในตัวของ slide show ต่างๆของคุณเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการแนะนำให้น้อยลงนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับว่าอ่ะไม่แนะนำเลยเนี่ยก็คือแทบจะไม่แนะนำแล้วกันนะครับ รูปภาพคนนี้จะไม่ถูกแนะนำหรือว่ารวมอยู่ในความทรงจำนะครับ แต่แนะนำน้อยลงเนี่ยก็อาจจะเจอบ้างนะครับ แต่ว่าน้อยลง ผมว่ามันเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ดีนะครับ ถ้าคุณใช้งานคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครมายุ่งกับสมาร์ทโฟนของคุณ iPhone ของคุณเนี่ยก็เรียกว่ากดโชว์ปุ๊บเนี่ยมาปั๊บนะทั้งภาพทั้งคลิปต่างๆมาครบเลยนะฮะภาพคลิปต่างๆ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับว่ามันอาจจะทำให้คุณบ้านแตกได้หรือเปล่านะครับลองดูกันแล้วกันครับ แสดงในส่วนของความทรงจำต่างๆ ได้ด้วยนะครับคือเป็นเหมือน slide show มานะครับว่าเนี่ยช่วงเวลาแสงทองนะครับเพื่อนสัตว์เลี้ยงนะครับมันจะ track จากสถานที่วันเวลาหรือว่าอีเวนท์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตให้เรารวบรวมมาเลยนะครับทีนี้ความบ้านแตกยังไม่จบครับเช่นอันนี้นะครับที่เป็นตัวของคิโยมิสุนะครับวัดคิโยมิสุนะครับอ่ะแสดงขึ้นมา สมมติว่าคุณดูกับแฟนอยู่ใช่ไหมเอ๊ะตัวเองไปเที่ยวกันมาเอ๊ะภาพนี้อะไรอ่ะอ้าวผู้หญิงโผล่มาได้ไงอ่ะแกพาใครไปญี่ปุ่นหรือเปล่าเฮ้ยไม่เราไปคนเดียว คือผมว่ามันก็มีการ track ผิดพลาดบ้างนะครับ ภาพมันเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่แบบว่าคุณกดดูที่ญี่ปุ่นนะครับ มีการ save capture รูปภาพมาที่ญี่ปุ่นก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่าเช่นคุณอาจจะ capture รูปภาพมาณวันนั้นสถานที่แห่งนั้นนะครับ มันก็อาจจะรวบรวมมาได้ ดังนั้นอย่าทะเลาะกันนะครับ ต่อมาคือเครื่องคิดเลขที่ฉลาดมากขึ้นครับ จากเดิมที่เป็นเครื่องเลขปกตินะครับ ในวันนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะปรับเป็นเครื่องเลขเชิงวิทยาศาสตร์นะครับอ่ะขึ้นมานะครับ sin cos tan ใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องพลิกเครื่องแนวนอนนะครับ ถ้าถามว่าต้องการพลิกเครื่องแนวนอนเพื่อใช้งานแบบเดิมได้ไหม ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแนวตั้งปกติเนี่ยไม่จำเป็นต้องพลิกแนวนอน ใช้งานมือเดียวเราก็สามารถกดเป็นเครื่องเลขในเชิงวิทยาศาสตร์ได้แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นการแปลงค่านะครับ เช่น เราต้องการแปลงค่าเงินเยนนะครับคุณไปเที่ยวมานะครับ100 บาทเท่ากับกี่เยนนะครับสลับได้นะครับ100 เยนเท่ากับกี่บาทสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับและตรงค่าตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับว่าอะไรอยู่บนอยู่ล่างนะครับรวมถึงการแปลงสกุลต่างๆนะครับไม่เฉพาะเงินนะครับเช่นข้อมูลนะครับ Data พลังงานนะครับแรงนะครับก็สามารถแปลงได้หมดและรวมถึงนะครับยังสามารถใช้ตัวของโน้ตคณิตศาสตร์นะครับหรือว่าตัวของ Math Note นะครับสามารถใช้งานได้แต่ว่าจะต้องทำการเปิดตัวของ โน้ตใหม่มาก่อนแต่ต้องทำการเปิด โดยที่กดที่โน้ตใหม่นะครับแล้วก็พิมพ์โจทย์ของเราเข้าไปได้เลยครับเช่น5บวก3เท่ากับ8มันจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถใช้ดินสอสำหรับเขียนโจทย์ได้ด้วยนะครับเช่น3บวก2เท่ากับ เห็นไหมก็โชว์มานะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการย่อลงมาก็ย่อได้นะครับผลลัพธ์ก็ยังตามมาอยู่นะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าโจทย์นี้คุณต้องการเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเช่นหารด้วย2เห็นไหมค่าออกมานะครับดังนั้นเนี่ยในการที่จะทำโจทย์ต่างๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทำได้ square root ไปยกกำลังไปนะครับค่าต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปโดยทันทีเลยนะครับแบบ real time เลยเป็นฟีเจอร์หนึ่งสำหรับน้องๆวัยเรียนนะครับที่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องคณิตศาสตร์ได้ รวมถึงในหน้า Lock นี้นะครับก็มีความหลากหลายในการแสดงข้อมูลมากขึ้นนะครับและเป็นหมวดหมู่มากขึ้นนะครับเช่นตัวของการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยก็จะมารวมไว้ในหน้าเดียวแบบนี้เลยได้นะครับฝั่งด้านล่างสุดนะครับในส่วนของ Home นะครับใช้งานการควบคุม smart home ถ้ามีนะครับในบ้านเราได้เปิดปิด shortcut ต่างๆได้เลยนะครับเพลงและหน้าหลักเนี่ยก็ยังสามารถที่จะกดแช่นะครับตามไอคอนต่างๆได้เลยนะครับเช่นการบันทึกหน้าจอนะครับอยากให้เปิดไมโครโฟนไม่เปิดไมโครโฟนเราก็สามารถทำตรงนี้ได้ครับและรวมถึงไฟฉายที่บอกไปนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยไม่เพียงแค่ปรับได้4ระดับแล้วนะครับสามารถที่จะปรับในความสว่างนะครับได้หลากหลายรูปแบบนะครับทั้งแบบกว้างแบบแคบนะครับลำแสงไกลนะครับรวมถึงระยะความสว่างต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการแบบนี้ครับและในครั้งนี้ยังสามารถควบคุม iPhone ได้จากบน Mac คุณด้วยครับ ถ้า Mac คุณเป็น Mac OS 15 ขึ้นไปนะครับ เราเปิดแอปพลิเคชัน iPhone Mirror นะครับ ในตัวของ Launcher นะ เราก็จะได้ตัวของแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ และคุณสามารถควบคุม iPhone คุณได้นะครับ ใช้ Trackpad ใช้คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ แต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะครับว่าระหว่างที่คุณควบคุม iPhone อยู่เนี่ย iPhone คุณจะต้องล็อกนะครับ ไม่สามารถใช้งานแบบ Parallel ได้นะครับ คือเราใช้งาน iPhone ใดๆไม่ได้เลย iPhone ต้องกดล็อกอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า unlock มามันจะหยุดการทำงานครับสำหรับผมเองนะครับผมมองว่าเป็น Ecosystem หนึ่งแต่ว่าการใช้งานก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ณวันนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็น trick หลายๆอันนะครับบน iOS 18 นะครับสามารถอัปเดตได้แล้ววันนี้นะครับ iPhone XR iPhone XS ขึ้นไปอัปเดตได้นะครับแต่ว่าฟีเจอร์บางตัวเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะรุ่นใหม่ๆนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro ขึ้นไป 15 Pro ขึ้นไปก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับลองอัปเดตดูนะครับความเสถียรวันนี้ไม่เท่าไหร่นะผมว่ากดบางทีก็ยังค้างๆอยู่นะครับตัวเครื่องอุ่นบ้างเล็กน้อยบางครั้งนะครับใครพร้อมนะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆแบบนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับส่วน Apple AI นะยังไม่มานะจะรอต่อไปนะครับ Apple Intelligence รอต่อไปครับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง iPhone 16 Pro Max นะครับว่าจะแตกต่างกับ iPhone 15 Pro Max อย่างไรคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนไหมสีทะเลทรายนะครับ Titanium Desert เนี่ยดีหรือเปล่าสวยหรือเปล่ามาคุยกันคลิปหน้าครับเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ